โมเมนต์ใกล้กัน
มันเบียดกูเลยค่ะ
มาเดี๋ยวจะอย่าเพิ่ง
พี่ติมันเบียด
ไม่เขาเปลี่ยนเขาครั้งแรกไง
ทำสีผมใหม่ป่ะ
พี่เอ็มน่ารัก
เตรียมทำสีจะลากน้ำไปก็
หรือไปทำผมใช่ไหม
ทำไมพี่เอ็มว่า
สอง
เกี่ยวกับผมเกี่ยวกับผม
พี่เอ็มดำเหรอ
เตรียมทำ
จริง
ว่าเอม
สีเดี๋ยววันหลังถ้าเจอ
ๆไม่เวลาดูโทรศัพท์
เอมว่าพี่ดีกว่า
ให้เรียกดำใช่ปะได้เดี๋ยว
ต้องเช็คกระจกด้วยนะ
ว่าเอมว่าหน่อยเลย
เอาไปทำ
ทำไมพี่เอ็มดำผมดำอ่ะ
ฮะ
เขาสวยมากครับ
เมกีตายแน่
ทำไมต้องเฮ้ยอะเม
ขอบคุณมากพี่
ไม่ถามพี่เอ็ม
เออ น้ำหมีอะไรกัน
จีเม
เอ้ย
จีเมคู่หู
คู่หิว
กูหิว
น้ำ
น้ำก็หิว
หมีอะไรกระตือรือร้น
มีกระตือร้นไง
ไม่ใช่
ผิดหมีอะไรให้เสือกอีกไหม
มีอะไรให้เสือกอีกไหม เลว
พอเถอะ เลอะเทอะค่ะ
อ้าว
ทำไมเราคุยกับน้ำแล้วเราโดนพี่เอ็มด่า
เอ๊ะ
ไม่รู้ เด็กชายเอคุยกับเด็กหญิงบี
แขนมากเลยอ่ะ อันนี้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เตรียมเปิดแฟลชให้เราทำไม
น้ำคนแขนนี่เซ็ตเจลมาเหรอเซ็ตเจลมาเหรอ
ทำไมน้ำ ไปอยู่ตรงนั้น
ฮัลโหล
ฮัลโหล
พี่ดอยดูตุ๊กตา
สวัสดีค่ะผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดทุกคน
ต่างจังหวัดฮัลโหล
ผู้ที่อยู่ต่างจังหวัด
ก็ คิดถึงนะไม่ได้เจอเลยก็อย่าลืมมาหา
ค่ะ
ไม่พี่เอ็มส่องแฟลช
ค่ะแล้วก็จะอาจจะไม่ได้มา
พี่เอ็มส่องแฟลชให้เราเหรอ
บ่อยๆแต่ว่า
ไหนอะ
นะ
ไม่เห็นพี่เอ็มเปิดแฟลชไง
เกดช่วยอยู่นี่
ทำไมน้ำเอาหมีพี่แบทไปไว้ตรงนั้นน่ะ
เนี่ยพี่เอ็มว่าหน้าจีขาวมาก
น้ำปัดหน่อยไหมมัน
ทำไมเอาหมีไว้ตรงนั้น
มากเลยตอนเนี้ย ดูดิ
เอ็มน้ำ
น้ำเข้ามา
มันน้ำ
น้
คนแรก
ครั้งแรก
น้ำเข้ามาด้วย
ย้ายไปฝั่งนู้นกันไหมลูกตรงนี้มันร้อน
เข้าเลยค่ะเข้าเลย
แล้วก็เดี๋ยวหายใจไม่ออก
แต่น้องจะ
มาดิ ไม่ใช่เนี่ยมุมเนี้ยมันมีที่ยืนจริง ดีกว่าเยอะด้วยสว่างด้วยมีไฟด้วย
แล้วมีไฟด้วย
ออกเถอะแล้วทุกคนจะได้ไม่ต้องมุง
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปแล้วแหละ
เออแต่เดี๋ยวก็ต้องไปแล้วอีกแป๊บนึง
ต้องไปแล้ว
เพราะว่าพี่เอ็มทำงาน
ไปครั้งแรก
เพราะมันก็ดึกแล้ว
ใช่ไหม
9 โมง
ค่ะ
มาเลยมาเลย
พรุ่งนี้
ครั้งแรก
ใครๆก็ต้องไปหาหนูใช่ไหมคะ
ใครบอกอ่ะ
ใครบอกไม่มีใครไป
ไม่บอกไปหาณเดชน์
เอ้ยพรุ่งนี้น้ำจะได้เจอพี่ณเดชน์ค่ะ
ไม่ไปไม่โกรธใช่ป่ะ
แล้วนี่มาตามใครคะ
น้ำพรุ่งนี้ได้เจอพี่ณเดชน์ดีใจด้วย
ใช่ไป
น้ำที่มี
โอ้ยคุณครูสวัสดีค่ะ
ที่มีงานมีการทำ
แย่ขอบคุณค่ะสำหรับข้าวเช้า
ค่ะพี่เป้ข้าวเช้าและข้าวเช้า
เขา กินพรุ่งนี้นะห้ามกินวันนี้นะ
กินเลยไหมคะ
กินพรุ่งนี้นะคะ
คืนนี้ก็หมดแล้ว
คืนนี้เที่ยงคืน
ทำไมพี่เอ็มต้องกินก่อน
ทำไม
ไหวเหรอ
อ่ะพี่เอ็มมาถือไหม
พี่เอ็มมาเหรอ
มา โอ้โหไม่ว่าง
จ้ะ
ของน้ำ
วันนี้ไม่มีใครได้ถ่ายชุดสวยๆเลย
อ้าวเขาได้เข้าไหมล่ะ
เขาแยกเราจากกันแล้ว
ทำไมไม่ใส่
ทำไมไม่ใส่
ทำไมไม่ได้เข้าไปอ่ะ
พี่รัฐ
เอาไปกินข้าวมา
วู้
ว่าอัน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูขอเดี๋ยวดูเรื่องหนูขอถ่ายอันนี้แล้วเดี๋ยวคืนก่อนได้ไหม
ศิลปินกระจอก ได้ยินหรือเปล่าน้ำ
มันเข้ากล้องตรงไหนวะเชอรี่มันเข้ากล้องตรงไหนอ่ะ
มีใครเป็นหมอฟันมีสองฟันนี่
อุ้ยเตรียมอย่าจิ้มตรงนั้นดิมันเลทไปหน่อย
มีหมอแนนหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มีแต่หมอแอนเป็นหมอนวด ทำไมทะลึ่งอ่ะไม่ชอบเลย
เร็วจริงๆเลยอ่ะ
ค่ะเนี่ยหนูเอาไปตั้งไว้ที่ร้านแม่แล้วก็มีลูกค้ามากินแล้วเขาก็ happy
ก็เราเป็น คู่
ตรงไหนคะ
หิว เรากินไปแค่
ทำไมทุกคนต้องด่า
ขอบคุณครับ
ด่าได้แต่อย่าแรง
น้ำหิว
อ้าววันนี้เราจะแจกให้ทุกคนกินกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ด่าได้แต่อย่าแรงค่ะ
ไฮ
เหมือนคนพิการมาก
อะไร
เอาถือให้ก่อนปะ
ด่าได้แต่อย่าแรง
ฮะ
เอาถือไว้ก่อนเปล่าเรื่องเหมือนคนพิการไหม
ไหนพรุ่งนี้มา
โอ้ยเราหากล้องไม่เจออ่ะ
เอ๊ะมันหนักอ่ะ
เชอรี่ส่งกลับไปที่เราจะถ่ายรูปแล้วหากล้องไม่เจอ
เดี๋ยวเราหดให้เอ๊ะมันหนักมากเลยอะเอาวางไว้ก่อน
กิโลอ่ะ
3 ขีด
จ๋า
ประมาณโลนึง ถือไว้ก่อนนะ
อ่ะค่ะโบพอปะ
น้ำ ถือไว้ก่อนมันหนัก
ฝากหน่อยฝากหน่อย
หน่อยเดี๋ยวนะห้ามฝากเยอะ
อย่าแกล้งพี่เอ็มได้ไหม
อ้าว
น้ำกับใช่ไหมอย่าว่าเอ็ม
อันนี้อะไรไลฟ์หรอ
น้ำ
นะ
สวัสดีค่ะทุกคนโย่
น้ำกับใครอ่ะ
เราไม่ได้จะบอกเว้ย
อ๋อ
น้ำแขนน้ำ
น้ำของน้ำ
FC เชียงใหม่
น้ำ
อารับหน่อย
ไปค่ะให้ของน้ำนี่พัดลมค่ะลม
พัดลมมาของน้ำขนมของพี่เอ็ม
ค่ะ
สู้นะไม่กลัวค่ะ
อันนี้ เอ็มครับเนี่ย
อะไร
ขนม
ค่ะ
เบื่อหวยนี่จังเลยเนี่ยเบื่อหวยนี่จังเลย
หนูก็ไม่รู้จะเอาหัวไปไว้ไหนพี่เป้แล้วก็คนนี้ไง
ตัดออกตัดออกตัดออก
อันนี้ของใครคะ
ไม่ว่างอุ้ยกูขอถ่ายรูปมั่งเด้
อันนี้ของใครอ่ะ
อ
กินเลยเหรอ
ไม่กล้ากิน
เออ
เชียงใหม่
ไม่ได้
หนู
ไม่กล้า
เหมือนกันไง
พิการ หนูพิการแล้ว
ไฮแฟนคลับเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกัน
ใช่
โอ๊ะเราไปเชียงใหม่
ไปเที่ยวเหรอ
ไม่ทันแล้วไหม
โอ๊ย
ได้แบบข้างนอกเลย
อ้าวคิดถึงทุกคนนะคะ
เดี๋ยวอาจจะได้เจอกันบ๊ายบาย
เชียงใหม่เมืองสวยบ๊ายบาย
มาหาเขาดีกว่า
ไปเที่ยวนิมมานนิมมาน
เป็นญาติกันนิมนต์มา
เป็นญาติกันนิมนต์
No
พี่เอ็มไม่เห็นแล้วเนี่ย
No
พี่เอ็มละดู
จริงเหรอ
นอน
นอนราบที่หน้าเอ็ม
นอนน้ำตก
อะไร
ไม่มีอะไร
พี่น้ำพี่น้ำคะพี่น้ำคะมีคนเรียกค่ะนะมีคนเรียกค่ะ
ไฮ
พี่เอ็มค่ะ
ใจเจ้าห่าว
พี่เอ็มค่ะ
ใจเจ้าห่าวค่ะ
ครับ
พี่เอ็ม
ตอนเนี้ยเราก็
ถือให้เปล่า
เก็บเกี่ยวทัวร์จีนไว้เป็นแฟนคลับเราใจเจ้า
โอ้ยวันนี้หูแว่วมากเรื่องแบบประสาทจะกิน
เดี๋ยวตัว
ครับ
กล้องไม่ว่างเหรอ
นี่ใครเนี่ย
ไม่ต่างกันว่ะ
ไฮ
โอ้ไม่อยากทำรูปเลยอ่ะเชอรี่
แป๊บ นึงปิดก่อน
เฮ้ยก็
ทำไมเรียกพี่เมย์เป็นจีอะคะ นี่ไงเห็นไหมพี่เมย์
คืออีกหน่อยกูนอนแล้วอ่ะจริงๆ
ไถ่ขนแขนน้ำเหรอ
อย่ายุ่งกับขนแขนเราได้ไหม
อย่าว่า
เดี๋ยว
ไม่คนแขนยาวคนตาคน
เดี๋ยวต้องขอตัวก่อนนะคะพรุ่งนี้งานเช้านะครับเจอกันนะครับ
น้ำไม่พ้อยขา
พรุ่งนี้งานบ่ายนะคะ
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปค่ะ
อุ้ยได้เจอณเดชน์ไปหาณเดชน์
บ๊ายบายครับขอบคุณครับไปได้ครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอหนึ่งอัน
เอาเลยครับเอาเลยครับบ๊ายบายครับ
เอาเลยก็ไม่ถึงดิ
เอาเลยไม่ถึงเดี๋ยวนะ
เอาเราไปเลยเอาเลยเหรอ
พี่เอ็มวันนี้เรามีนัดกันบ๊ายบาย
เยอะเราไปเลย
อุ้ยน้ำมันขาด น้ำมันขาด พี่แบดอุตส่าห์ลงทุน
มันขาดก็ทิ้งไปเลย
ไม่มีค่า
มันหัวขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทุกคนคนจีน
บ๊ายบาย
ของก็มีตังค์ใหม่แล้วเนี่ย
น้ำต่างชาติ
ที่รักไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
น้ำแป๊บนึงแต่คนจีนจะถ่ายรูปด้วย
ไม่ไปได้ไหม
บอกพี่เอ็ม
พี่ตังพี่ตังไปบ้าง
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แก่แล้ว โอเค แม่หนูเข้าทางไหนอะ
ไปนู่นแล้ว
สวัสดีพี่ออสสวัสดีค่ะ น้ำ
ไว้ไหนอะ ไว้ไหนอะ
แรงว่ะพี่
พรุ่งนี้บ่ายใช่ปะ
น้ำพรุ่งนี้กี่โมง
บ่ายเท่าไหร่ไม่รู้อะค่ะบ่ายครึ่งบ่ายโมง
บ่าย
โอเคเจอกันพรุ่งนี้ ไม่ได้ก็เลย
แก่เล็กเลย นั้นอยู่ไหน
โทรศัพท์ใครคะ